มาบอกดวงชาววันจันทร์ค่ะ สัปดาห์ที่2ของเดือนเมษายนนะคะ 2565 ชาววันจันทร์สัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Strength ไพ่ราชินีสิงโตค่ะ บอกถึงสตรีผู้กล้าหาญ หญิงเก่งและก็แกร่ง คุณมีความเด็ดเดี่ยว กับการที่จะเผชิญปัญหาอุปสรรค และในสถานการณ์ที่ ในสถานการณ์บางอย่าง การใช้ความอ่อนโยนและความกล้าหาญ คุณจะสามารถผ่านไปได้ หรือเอาความดีชนะ ความชั่วร้าย คุณจะพบชัยชนะในที่สุดค่ะ ฟังคำทำนายนะคะ ชาววันจันทร์ด้านสุขภาพค่ะ คุณอาจจะมีอาการปวดเมื่อยร่างกายค่ะ จากการทำงาน แต่ก็จะเป็นอาการเล็กๆน้อยๆ แล้วก็เป็นชั่วคราว ในบางคนคุณอาจเครียดปวดศีรษะ เพราะพักผ่อนไม่พอค่ะ และก็เครียดจากการทุ่มเททำงาน หรือมีความตั้งใจมากค่ะ ส่วนสุขภาพ ขออภัยค่ะ ส่วนการงานนะคะ การงานชาววันจันทร์ค่ะ เป็นสัปดาห์ที่คุณ ควรจะแบ่งงานให้คนอื่นบ้าง เพราะอีกไม่นานเกินรอ งานใหญ่กำลังจะมา ในบางคนจะได้ข่าวดี จากการงานที่รออยู่ คุณจะได้โอกาสด้านการงาน และก็จะชนะคู่แข่งขัน ถ้ามีการแข่งขันเกิดขึ้นนะคะ ในคนทำงานจะได้งานที่ยาก แต่ความสามารถของคุณ คุณผ่านไปได้ค่ะ คุณเป็นคนฉลาดค่ะ ในการบริหารจัดการ ที่สำคัญ คุณ ใช้ความดี เหมือนคุณ รู้ว่าจะทำยังไง ไม่ว่าสถานการณ์ใด คุณเอาอยู่ค่ะ ผู้หญิงเก่งจริงๆ ด้านการเงินนะคะ เป็นสัปดาห์ที่คุณหาเงินได้เก่ง ได้คล่อง ได้เงินก้อนโต โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ ตลอดสัปดาห์นี้คุณจะหาเงินได้ เยอะค่ะ ได้มาก ได้เงินจากตัวคุณเอง ความสามารถของคุณ บางคนก็ได้เงินก้อนโต หรือได้ครอบครองอสังหาริมทรัพย์ราคาแพง เป็นช่วงแห่งความสำเร็จ ด้านการเงินค่ะ มาความรักชาววันจันทร์ตลอดสัปดาห์ คนโสดคนไม่ คุณจะโสดต่อไปค่ะ อยู่ในช่วงเลือกค่ะ ถ้าไม่เจอคนที่คุณตั้งสเปคไว้ คุณจะไม่เลือกไม่คุยค่ะ จะเลือกไปก่อน จนกว่าจะเจอคนที่ใช่ คุณไม่รีบร้อนอะไรค่ะ ส่วนคนมีคู่ครองเรือน คุณผู้หญิงวันจันทร์จะได้เป็นผู้ตัดสินใจทุกอย่างในบ้าน สามีจะรักและให้ความเกรงใจเป็นที่สุด ใน7วันนี้นะคะ แม่หมอก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจสำหรับทุกๆคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้หนึ่งครั้งสำหรับผู้มาใหม่ สวัสดีนะคะ และพบกันคลิปหน้าค่ะ